จุดมุ่งหมายมันเลยมันตรงชึ่งกับมันเลย
มันรู้บทนะครับมันรู้บทมันรู้
ดูก่อนเลย
ตรงนู้นมันเป็นอะไรครับไอ้ตรงนั้นของศาลา
อันนั้นศาลาประชาคมหมู่บ้าน
อ๋อ
เหลืออยู่แค่สี่ตัวเนี่ย เหลือสี่ตัว เหลืออยู่สี่ตัวเนี่ย ของหลังน่ะมันจะไปจอดไปอยู่ตรงนั้นเลย นี่อยู่เต็มมันก็พักทิ้ง
เล็กแค่นั้นเดียวนะครับมันมีเล็กแค่นี้
แค่นั้นเดียวไม่ล็อกครับ
อืมยังทำไม่เสร็จเนี่ย
พูดถึงมันล็อกไม่ได้พูดถึงมันยังไม่มีประตู
แบบมันทำ
มันก็ใจกล้ากันคนเอา
มีคนมาลักเก้าอี้นะครับแล้วก็ของในกศนลักไปกลางวันประมาณ5 โมงเช้ามีเด็กหน่อยก็บ้านเขาเห็นมันก็วิ่งตามไปถ่ายรูปไว้แต่ไม่เห็นทะเบียนรถก็เลยมาดูมาตรวจสอบมันมีอะไรหายบ้างก็มีแท่งเล็กที่รองแท่งน้ำที่ใช้ในอาคารเนี่ยแหละครับแล้วก็เก้าอี้21ตัวทั้งหมดมัน25ตัวเหลืออยู่4ตัวก็แจ้งกับทางตำรวจให้ท่านรับทราบแล้วกศนเนี่ยเด็กนักเรียนเขตนี้มันเรียนไม่จบหลายก็เลยมาสั่งเพื่อให้เด็กน้อยมาเรียนกันนี่ก็มีผลการศึกษาเพื่อการทำงานทำการที่ดีขึ้นนะครับ
แล้วไอ้สิ่งของที่หายนี่เป็นมูลค่ายังไงหรือมีความหมายยังไงมั้งฮะ
ไอ้ของก็มูลค่าไม่มากครับชาวบ้านเขาบริจาคแต่ความหมายในด้านจิตใจเนี่ยเนาะมันเสียความรู้สึกจากชุมชนนะครับเพราะว่าเขาบริจาคมามันนี่ไม่ได้ซื้อไม่ได้หาแต่ไปหาขอบริจาครับบริจาคมาจากคณะครูทางโรงเรียน แล้วก็จากทางอบตนี่ครับ
บริจาคมาให้
ครับบริจาคให้ครับ
อืม
ก็ส่วนที่เขาแบบเขาเลิกใช้แล้ว เขาหมดอายุการงานเขาเปลี่ยนใหม่อันที่สภาพพอใช้ได้เขาเลยบริจาคต่ออย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวเราแพ้ก็โดนอะไรแล้วดูทรงนี่
อันนี้แท่งเล็กลองแท่งน้ำหน่อยครับพักน้ำทิ้งเลยจะเป็นทะเบียนปลอมไหมล่ะ
มันจะเตรียมการมันนั่นนี่วะ
ไม่จะทุ่มเทแบบนี้ครับ
ว่าจะลดกิโลเขาร้อยนะตอนเดียว ของบริจาคมาทั้งนั้นเลย มีแท่นเนี่ย ผมก็อยู่ก็เนี่ยจะไม่รู้เรื่องหรอกอยู่ก็บ้านใกล้ๆนี่นะ เหลืออยู่นี่แหละสี่ตัวสุดท้ายนี่แหละ จะไปหาของบริจาคใหม่
อืม
ประมาณ5 โมง 5 โมงเลยได้หน่อยเจอ หลังเขื่อน
ชี้เลย ชี้จังหน่อยดิ